อันนี้เลยอยู่กับคุณชลทิศนะฮะแขกกิตติมศักดิ์มาร่วมงาน Miss Thailand สองพันยี่สิบสาม นะฮะเรามารู้จักกันเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะมาร่วมงานแล้วแสดงความยินดีกับเวทีอันทรงเกียรตินี้ก่อนค่ะคุณ
ครับครับก่อนอื่นก็ขอโอ้วันนี้ผู้เข้าประกวดดู
อืมสวยๆอย่างนั้นเลย
สวยๆทั้งสวยทุกคนเลยนะครับก็ก็เป็นกำลังใจให้ครับเป็นกำลังใจให้นะครับก็ก็เดี๋ยวคงได้ติดตามชมกัน
ฮะ ได้เลยฮะ
นะครับว่าผลเป็นยังไง
ได้เลยอ่ะได้ข่าวว่าเก็บตัวที่โรงแรมของคุณพี่ด้วยที่
นะ อ่าใช่ครับอ่าก็ทางผู้เข้าประกวด
ครับ
Missus Thailand ปีสองพันยี่สิบสามนะฮะก็ได้มีโอกาสทางเรานะครับโรงแรมไมด้าดอนเมืองแอร์พอร์ต
ครับ อืม อืม ครับ
ได้มีโอกาสนะครับเอ่อเอ่อเอ่อเป็นที่เก็บตัวของนางงามทั้ง
อืม
สิบสามท่านนะครับนะก็ก็รู้สึกเป็นเกียรติรู้สึกเป็นเกียรติก็ได้เห็นมาตั้งแต่วันที่
อืม ฮะ
สิบเอ็ด จนถึงวันที่วันนี้เลยวันที่ สิบห้า
อืม
นะครับเพิ่งนำรถมาส่ง
ว้าว
ว้าวตั้งแต่เช้าเลยนะครับก็ก็เดี๋ยวลุ้นกันครับเดี๋ยวลุ้นกันครับ
ได้เลยได้เลยอ่ะกล่าวถึงผู้เข้าประกวดในค่ำคืนนี้เรา final แล้วอยากให้อ่ากล่าวให้กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่หน้าที่ค่ำคืนนี้ก่อนให้ทำเต็มที่ก่อน
ครับผมก็นะฮะก็การแข่งขันนะครับมีแพ้มีชนะนะครับแต่ว่าก็ผู้แพ้นะครับก็ไม่ต้องเสียใจนะครับมียังอีกยังมีโอกาสอีกหลายๆเวทีเลยนะครับส่วนผู้ชนะนะครับก็
อืม
ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวเราลุ้นกัน
อืม ได้เลยครับอ่ะเรามาดูอ่ะเรามาอัปเดตในเรื่องของธุรกิจโรงแรมบ้างนะฮะลูกค้าสามารถเข้าไปดูติดตามอ่าธุรกิจโรงแรมเนี่ยเข้าไปติดตามในเพจ
ครับผม ครับ ครับ
เอ่อตรงไหนได้บ้างฝากได้เลยฮะ
ครับก็ของเรานะครับมี Facebook นะครับสะกดตรงตัวเลยนะครับ Mida M I D A นะครับ Hotel H O T E L นะครับดอนเมือง D O N นะครับ M U E A N G Airport นะครับที่บอกว่าอ่ะครับซิสเต็มก็ครับผมก็ติดตามกันได้นะครับผม
ได้เลย ขอบคุณ ขอบคุณมากเลย ครับ
ครับ